สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็มีความยินดีนะคะที่จะขอเปิด งานการประชุมในครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติภายใต้หลักธรรมาภิบาล สู่การบริหารจัดการอย่างยั่งยืน ของวิทยาลัยการจัดการนะคะ คือ ไอ ที เอ สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งพันธกิจของทางมหาวิทยาลัยที่ ที่ ทางมหาวิทยาลัยพะเยาโดยกองแผนนะคะ ก็รับหน้าที่ดูแลเรื่องของ ไอ ที เอ ซึ่ง โดยหลักใหญ่ๆแล้วก็จะเป็นการ ขับเคลื่อนนะคะ ความโปร่งใสขององค์กรนะคะ โดยใช้ การประชาสัมพันธ์มาเป็นเครื่องมือนะคะ ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อันนี้ ดังนั้นเนี่ย จะเห็นว่ามีสองส่วนงานนะคะ ค่อนข้างสำคัญ ที่จะต้องทำงานร่วมกันนะคะ ก็คืองานแผนกับงานประชาสัมพันธ์ นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณงานแผนนะคะ แล้วก็งานประชาสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้เราทำ ไอ ที เอ กันมาเกือบครบแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอ ขอเชิญทางดร.เพ็ญพิมพ์นะคะ ให้ช่วยรายงานผลของการทำ ไอ ที เอ ในปีที่แล้วว่า เรามีผลตอบรับในแต่ละส่วนในแต่ละดัชนีตัวชี้วัดอย่างไร และเรามีตัวไหนที่จะต้องปรับปรุงให้ ไอ ที เอ ของเราเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอเชิญค่ะ